สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้ Athiwat Tour TV นะครับ จะมาทำคลิป วิธีการประกอบ เครื่องพ่น สารแบบมือโยกนะฮะของ Kemto รุ่น เค ที Pro สิบหก นะฮะรุ่นนี้ก็คือ สิบหก ลิตรนะครับ นึกอยากจะ ทำคลิปแนว แนะนำบ้างนะฮะ ช่วงนี้ก็เวลาเช้าๆเนาะหกโมงกว่าๆนะฮะอากาศสดใสฝนตกดินด้วยนิดๆนะ แปลสักนิดหนึ่งก็คงจะดีนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านทรัพย์ถาวรการเกษตรนะครับ อ่า ก็ได้ขอ พื้นที่เนาะของร้านนะฮะทำคลิปวิดีโอแนะนำ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ซื้อ ถังพ่นยาแบบมือโยกนะครับ กับร้านทรัพย์ถาวรการเกษตรในทางออนไลน์เนาะก็ ดูคลิปนี้นะฮะได้นะครับว่า ของไปถึงบ้านแล้วเนี่ยเราจะต้องประกอบยังไงนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ <coughs> มีคัตเตอร์ไหม อันนี้คือยังไม่ได้แกะนะนี่ผมไปหยิบมาเลยนะฮะ ถ้าท่านซื้อไปนะครับท่านก็จะเป็นแบบนี้แหละฮะในกล่อง มีอะไรบ้างก็ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ อ่ะอุปกรณ์อย่างอื่นอยู่ด้านในนะฮะ หมดแล้วนะฮะด้านในนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำก่อนเนาะว่าอันไหนเป็นอันไหนกันบ้าง อ่ะเมื่อเปิดกล่องออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นนะฮะมีอะไรบ้างอันนี้คือ สายสะพายหลังนะครับมีทั้งหมดสองเส้นนะฮะ ซ้ายขวาเนาะ อ่าอันนี้เป็นตัวกรองนะครับเป็นตัวกรองเวลาท่านจะ เทน้ำอะไรลงไปก็อย่าเอาตัวกรองออกนะครับเพราะตัวกรองเนี่ยมีขนนะฮะ ซึ่งจะทำให้หัวเราตันได้เนาะตัวกรองนี้อยู่ไหนจะอยู่นี้นะฮะ ใส่เข้าไปฝาปิดนะครับ เลย อันนี้คือสายพ่นนะฮะ ด้ามจับนะครับ เป็นวาล์วเปิดปิดนะครับ เวลาเปิดก็คือบีบนะฮะ เปิด พ่นเนาะ อันนี้เป็นก้าน นะฮะ ก้านพ่นนะฮะ เป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กโยกนะฮะ แล้วก็ตัวนี้คือมือโยกนะครับ อ่ะ มาดูด้านในกันบ้างมีอะไร ทันอยู่แล้วลูกค้าเนาะ อ่า นี่ก็เป็นหัวพ่น หัวพ่นเนี่ยจะมีทั้งหมดสามแบบนะฮะ ที่แถมไปกับ อ่า ในตัว เครื่องนะฮะ เวลาท่านซื้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวจับนะฮะ เดี๋ยวอยู่ตรงไหนยังไง เดี๋ยวดูไปพร้อมกันกับคลิปแล้วกันนะฮะ เป็นยางโอลิงนะฮะ ยางโอลิงจะมีสองตัวนะครับ อันนี้ยางสำรองนะฮะ อันนี้เป็น สลักล็อกนะฮะ เดี๋ยวล็อกตรงไหนเดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะครับ อ่ะ คราวนี้ เมื่อเห็นอุปกรณ์เรียบร้อย เราก็มาประกอบไปพร้อมกันครับ อันดับแรกนะฮะให้ท่านเปิดตรงนี้ก่อน ตรวจเช็คก่อนนะครับ เช็คอุปกรณ์ก่อน อย่างเงี้ยนะฮะ เปิดเหมือนผมทำนะครับ อย่าไปปิดข้างบนนะ บางทีมันอาจจะไม่หมุนนะฮะ เพราะข้างบนมันมันหมุนได้ ดึงออกมานะครับ แล้วท่านก็ จับข้างบนเห็นไหมฮะ อ่า นะฮะ จับ ดึงออกมาดูนะครับ เช็คตรวจเช็คความความพร้อมนะฮะ เวลาเราซื้อมาแล้วเนาะ ก็จะมียางสีดำๆเห็นไหมครับ เราจะอัดจระบีนะฮะให้เรียบร้อยนะครับ เป็น อ่า ยางปั๊มลมนะฮะ สีขาวตัวนี้นะครับ ก็คืออะไหล่ของเขานั่นเองนะฮะ เนี่ยนะฮะ มันจะมีสีดำกับสีขาวเนาะ ก็ใช้แทนนะครับ เวลาชำรุดนะฮะ เราก็สามารถใช้ตัวนี้แทนได้หรือเขารั่วนะฮะ โอเค ใส่เข้าไป แล้วก็ปั๊ม วิธีปั๊มผมเล่นแบบบ้านๆนะ ปั๊มใส่หูตัวเองเงี้ยนะครับ โอ้ ลมออกฟึบๆเลยนะฮะ โอเค ถ้าลมออกแล้วก็ประกอบเข้าไปครับ เหมือนเดิมนะฮะ ลองปีนเกลียวด้วยนะครับ อ่ะ เอาลงให้ตรงอย่างนี้นะฮะ โอเค อ่ะ เรียบร้อย คราวนี้ เมื่อท่าน ตรวจเช็คตรงนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ ผมจะแนะนำเป็นขั้นตอนเนาะ มันจะได้ไม่งง ประกอบสายก่อนเลย ประกอบสายก่อนนะฮะ เราก็จะมีสายมาหนึ่งเส้นนะครับ เป็นสายยางเนาะ สังเกตนะครับ สายยางที่มาแล้วสมบูรณ์นะฮะ คือเขาจะมีหัว แบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็คือเป็นตัวกันน้ำรั่วนั่นเองนะ เอาข้างใดข้างหนึ่งนะครับลูกค้าครับ ใส่เข้าไป ด้านไหน ไม่ใช่ใส่ด้านนี้นะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ <laughs> ต้องใส่ด้านนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ อ่า เอาสีแดงไปข้างหน้าแล้วใส่ข้างหลัง เวลาใส่เนี่ย ผมจะมีเทคนิคส่วนตัวนะครับ ก็คือผมจะจับ เอางี้จับด้านนี้จะเห็นเนาะ จับอย่างนี้นะฮะ เอาสามนิ้วเนี่ยจับอย่างนี้ แล้วก็ใช้หัวแม่มือกับนิ้วชี้นะฮะ จับแบบนี้เพื่อเราจะสามารถ control เขาได้นะครับ ถ้าไม่งั้นมันจะปีนเกลียว กรณีปีนเกลียวเนี่ยน้ำมันจะรั่ว ก็อย่างนี้เลยนะฮะ ผมก็ดันเข้าไปปุ๊บฟึบเอาให้ตรงนะฮะพยายามให้ตรงปุ๊บแล้วก็หมุนครับ หมุนเข้าปาก พอตึงมือนะฮะลูกค้าครับอย่าอย่าไปแบบเอาแน่นนะเดี๋ยวแตกโป๊ะขึ้นมาเดี๋ยวหาอะไรไม่ได้ เดี๋ยวได้โทรหาร้านซับถาวรให้เขาส่งไปให้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยพยายามบิดให้มันตึงมือพอนะครับอ่ะตอนนี้เราประกอบตรงนี้เสร็จนะครับเราจะใส่ ก้านพ่นนะฮะก่อนใส่ก้านพ่นผมแนะนำนิดนึงก้านพ่นเนี่ยมันสามารถยืดหดได้โดยการบิดนะฮะบิดตัวเนี้ยนะครับแล้วก็ยืด ยืดแล้วไงต่อครับ ยืดเลยเหรออ้าวไม่ใช่นะฮะก็ยืดแบบนี้นะครับแล้วก็ ค่อยๆหดตัวนี้ออกมาหรือดึงออกมากันก่อนก็ได้ แล้วก็ ยืดตัวนี้ออกมาเฟิบสมมติเราจะเอายาวประมาณนี้เนาะ แล้วก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมครับแล้วก็บิดเกลียว ตรงนี้มันพร้อมใช้งานเลยนะลูกค้านะครับไม่ไม่จำเป็นต้องไปใส่ยางอีกเพราะว่า เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะฮะด้านในเขามียางมีอุปกรณ์ครบอยู่แล้วเราไม่ต้องใส่เนาะเนี่ยนะฮะสังเกตเห็นไหมครับ เขามีโอลิงอยู่แล้ว ถ้าเราจะถอยให้มันสั้นลงแล้วก็ขยับไปตามความต้องการของเรานะฮะแล้วก็ดันยางเข้าไปครับปึ๊บ ดันอัดกลับเข้ามา ใส่กึ๊บบิด อ่ะเรียบร้อยนะฮะอย่างที่บอกนะครับพอตึงมือนะครับ เราก็จะมาประกอบกันตรงนี้เสียบเข้าไป แต่ถ้าก่อนจะเสียบต้องใส่ยางโอลิงก่อนนะฮะถ้าไม่มียางนะครับมันจะรั่วนะฮะย้ำนะครับ อ่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเห็นเจ้าของร้านเขาบอกนะสำหรับซับถาวรเวลาส่งให้ลูกค้าเนี่ยกรณีถ้าลูกค้าเปิดมาแล้วไม่เห็นตามคลิปอย่าตกใจนะฮะบางทีร้านเนี่ยเขาใส่เข้าไปให้แล้ว นะฮะ ก็ เปิดดูตรงนี้ก่อนเนาะ สมมติหายางไม่เจออ้าวทำไมไม่มียางอะไรอย่างเงี้ยนะก็มาดูข้างในตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ยฮะวิธีการใส่ก็ ก็จะประมาณนี้ นะฮะดูกันใกล้ๆเนาะนี่นะฮะ เนี่ย เราก็ใส่เข้าไป เราก็อัดเข้าไปเลยครับลูกค้านะฮะ อ่าฮะ เห็นเห็นเนาะเมื่อกี้ อ่า ลืมตัว <laughs> นี่นะฮะเราก็อัดเข้าไปเลย นี่มันก็จะได้แบบนี้ นะครับ อัดเข้าไปเสร็จนะฮะเราก็ บิดนะฮะ เป็นการบิดพอตึงมือเหมือนเดิมก็จะได้แบบนี้ละอันนี้ก็คือแน่นแล้วนะครับพร้อมนะฮะ หัวพ่นเนี่ยเราจะหัวพ่นแบบไหนนะฮะอันนี้แบบ อ่าเป็นละอองแบบ หยาบๆเนาะอันนี้แบบเป็นซีรู ตัวนี้อ่าเป็นละอองฝอย นะครับคือกระจายออกไป อ่าอันนี้แบบ เป็นเป็นลำเป็นลำน้ำไปเลยนะฮะเป็นกระแสลำน้ำไปเลยนะฮะออกได้สองหัวนะครับ เลือกเอานะฮะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะเลือกเป็นหัวสีชมพูแล้วกันมันดูสดใสดี นะฮะก่อนที่จะใส่หัวพ่นนะครับลูกค้าฮะ ใส่ยางก่อนนะฮะยางใส่ตรงนี้นะครับยางเส้นที่สองนะฮะเส้นแรกเราใส่ไปแล้วเนาะเส้นที่สองเนี่ยก็ใส่กันไปตรงนี้นะครับ เห็นเนาะ อ่า โอเค ใส่เข้าไปเรียบร้อยก็ เปิดหัวพ่นได้เลยครับ อ่ะตึงมือนะโอเคคราวนี้สายเสร็จละ อ่าเนี่ยเราจะเราก็จะได้กันประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมนี่อันนี้สายนะฮะคนอันนี้สายเสร็จแล้วนะครับ ผมจะขออนุญาตเก็บไว้ก่อน อ่ะเมื่อประกอบสายเสร็จขั้นตอนต่อไปเราต้องทำอะไร ขั้นตอนต่อไปนะฮะ สำหรับส่วนตัวผมนะครับผมจะใส่สายสะพายหลังก่อนวิธีการใส่สายนะครับก็จะหัน ตัวนี้กลับมานะครับแล้วเราก็ มันจะมีมันจะมีหัวสีเหลืองเห็นไหมครับ จับกับปลายเชือกปลายปลายสายนะฮะแล้วก็จะมีตัวล็อกสีดำ อ่าเราดึงตัวล็อกสีดำนะครับปึ๊บ มาประมาณนี้ อ่าเท่าไหร่เอ่ยคืบหนึ่งอ่ะถือว่าคืบหนึ่งพอดีเนาะ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ฮะใส่เข้าไป เห็นนะลูกค้าครับอ่าใส่เข้าไปปึ๊บ เห็นไหมฮะ แล้วดึงตัวนี้ออกมานิดนึงเพื่อเพื่อให้มันพอดีมือเราเนาะจากนั้นนะครับให้ท่านบิด บิดกลับมาอย่างนี้นะครับ บิดกลับมาแล้วก็ผ่อนสายสักนิดนึงหรือผ่อนสายก่อนก็ได้แล้วแต่เทคนิคใครนะฮะ อ่าเราผ่อนสายก่อนอย่างนี้ก็ได้แล้วก็บิดกลับมาแล้วก็เอาสายตัวเนี้ยนะฮะที่ที่เป็นปลายนะฮะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลยนะครับ อ่าใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปปุ๊บเห็นไหมฮะมันไม่โผล่นะแล้วเราก็ดึงครับดึง ดึง เขาก็จะโผล่ออกมาเห็นไหมฮะเนี่ยเขาก็จะโผล่ออกมาแล้วก็มือจับ อ่าแล้วเราก็ ปรับตามความต้องการนะครับว่าจะเอาขนาดไหน อ่าสมมุติผมเอาขนาดนี้ เราก็ได้ละแน่นละนะฮะ แล้วก็ใส่เส้นต่อไปครับ ทำเหมือนกันนะฮะ ก็ใส่เข้าไป หักมันออก เทคนิคนี้เนี่ยจริงๆใส่ได้ทุกอย่างนะฮะที่เป็นเป็นเป็นสายล็อกแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ใส่เข้าไปเห็นไหมฮะเขาก็จะโผล่มาอย่างเงี้ย แล้วเราก็ดึงนะครับ ดึงเลยปุ๊บ ปลายเขาก็จะโผล่ออกมา ทำให้เราได้เห็นนะครับว่า อ่า ทำให้เราเห็นแล้วก็เราก็ดึงออกดึงดึงดึงเขาออกมา แล้วก็ดึงให้เข้ากันนะฮะเข้าไหมยังเนาะ ปึ๊บ โอเค นะฮะ อ่ะ เมื่อเราได้สายข้างบนเรียบร้อย ต่อไปเราก็มาดูสายข้างล่างนะครับ สายข้างล่างเนี่ยให้ท่าน เอียงข้างใดข้างหนึ่งก่อน ผมยกตัวอย่างนะ เนี่ยนะฮะเราจะเห็นท้ายเขาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวเกาะเป็นอย่างนี้เนาะ เราก็เอาตัวเกาะเนี่ยเกาะตรงนี้นะฮะเนี่ยนะครับ เกาะเข้าไปเลย ปึ๊บ แล้วก็บิด เขาจะเข้ามุมฉากของเขาพอดีเห็นไหมครับ เนี่ยนะฮะเขาจะเข้ามุมฉากของเขาพอดี อ่าเราก็ได้หนึ่งเส้นละ อีกฝั่งหนึ่ง ตามทันเนาะลูกค้าเนาะ นะครับถ้าตามไม่ทันก็ย้อนดูแล้วกัน <laughs> อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับเราก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ เห็นไหมฮะ ใส่เข้าไปให้มันได้ระดับแล้วเขาก็ อ่า เขาก็จะได้ฉากของเขาพอดีที่เขาทำมา ก็ พูดง่ายๆก็คือพร้อมสะพายนะครับอ่าเรียบร้อย ประกอบสายเรียบร้อยยังไงต่อครับ มาประกอบ ตัวนี้กัน มือโยกกันนะฮะประกอบมือโยกต้องทำอย่างไรลูกค้า ปกติตัวนี้มันจะหันไปทางไหนไม่รู้นี่หัวมันนะฮะเราดูหัวมันก่อน สมมติมันหันมาอย่างนี้เนาะเราก็หันอย่างนี้ครับ เนี่ยนะฮะหันให้มันได้มุมอย่างนี้เอาตัวเกลียวทางน้ำออกนะฮะไปด้านนี้ไปด้านด้านฝาปิดนะฮะแล้วก็เอาตัวคันโยกออกมา ด้านข้างของเขานะครับ ส่วนตัวผมนะฮะเวลาผมประกอบเนี่ยผมจะ ผมจะทำเหล็กตรงนี้ก่อน อ่ะ เหล็กตัวนี้มันจะเขาจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ เหล็กโยกเนี่ยตัวสั้นเนี่ย จะอยู่ ข้างล่างนะฮะตัวยาวอยู่ด้านบน เวลาผมประกอบผมก็จะใส่ตัวสั้นก่อน นะลูกค้าครับ เนี่ยเราเอาตัวสั้นใส่ก่อนใส่ตัวสั้นเสร็จ ตามทันไหมฮะถ้าไม่ทันกลับไปเหมือนเดิมนะฮะเนี่ยฮะวางแบบนี้นะฮะยกเหล็กขึ้นภาพดูนะครับ เอาตัวสั้นใส่เข้าไปปุ๊บ พับลง กลับ แล้วก็กิ๊บนะฮะที่ติดมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ กิ๊บตัวนี้นะใส่เข้าไป แล้วก็บิดครับ ท่านจะใช้ครีมก็ได้นะ แต่ผมใช้มือนี่แหละนะอ่ะอยู่แล้วนะครับ ก็ ยังไงต่อครับสังเกตนะฮะตรงนี้เขาจะมีรูไว้ นะฮะ เนี่ยนะฮะเขาจะมีรูไว้เพื่อจะเอาก้านตัวนี้ใส่ เราก็ นี่เลย อ่าอย่างนี้เลยฮะ ใส่เข้าไป อ่ะขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ อ่าเราก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปปึ๊บนะครับ แล้วก็ยกขึ้น นะฮะ <coughs> เนี่ยเราจะเอาใส่นี่มันยากนิดนึงก็ถอยตรงนี้ออกมาให้มันได้ฉากของเขา ปรับหัวหานะปรับหัวของเขานะครับเข้าหากันถ้ามันต่ำก็ยกขึ้นนะฮะมันบิดซ้ายบิดขวาก็ อ่าใส่เข้าไป แต่ใส่ตรงนี้ถูกไหมจริงไม่ถูกนะครับท่านเอาออกก่อนนะที่ผมใส่ให้ดูเป็นตัวอย่าง ท่านต้องใส่ตัวนี้ด้วยนะครับขั้นตอนนะครับท่านต้องเอาตัวนี้ใส่เข้าไปด้วย ไม่งั้นท่านได้รื้ออีก <laughs> ตรงนี้เขาก็จะใส่ลักษณะ แบบนี้ นะท่านใส่เข้าไปเลยครับ ให้ตัวนี้อยู่ด้านบน เนาะเอาง่ายๆนะให้ตัวนี้อยู่ด้านบนนะครับ แล้วเราก็ มาปรับใส่ ไปพร้อมๆกันครับ อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ เราก็โยกดูครับ อ่ะ ได้แล้ว เมื่อโยกได้แล้วนะครับ ท่านก็ วางเขาลงอย่างนี้นะฮะ เพื่อที่จะทำอะไรครับ ใส่ตัวล็อก นี่ตัวล็อกนะฮะไม่งั้นเขาจะหลุด นะครับนี่เราใส่ตัวล็อกเข้าไปใส่ตัวล็อกเข้าไปปุ๊บไม่หลุดแล้ว ก็สามารถทำการโยกได้เต็มที่ขออนุญาตเอานี้ออกก่อนแล้วกัน อ่ะนี่นะฮะ รู้สึกจะเกะกะเนาะถ้าเกะกะถ้าเกิดว่า มันใช้เกะกะก็เอาออกได้นะครับ โอเค แน่นละนะครับ จากนั้นเราก็เอาสายที่เรา ทำไว้เมื่อสักครู่ มาใส่นะฮะ เหมือนเดิมส่วนตัวผมนะครับก็จะจับ เหมือนเดิมนะฮะอันนี้ก็ ให้เขาขยับได้เลื่อนได้นะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปตรงๆนะครับ อย่าให้เขาปีนเกลียวนะฮะตัวนี้สำคัญมากเพราะว่าไม่งั้น รั่วเนี่ยปีนเกลียวนะฮะเนี่ย เอาออกใหม่แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ครับ นะฮะ ตรงไหม โอเค แล้วก็บิดเลยนะครับถ้าตรงได้แล้วก็บิดเลย เป็นไงครับ นี่แหละฮะเพียงเท่านี้ท่านก็จะได้ถังพ่นยาแบบมือโยก ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ หัวมันจับใช่ไหมแล้วก็อ่า อ่ะแล้วก็ปรับแต่งหัวให้ ให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้ว อ่านี่นะฮะวิธีการประกอบนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับคลิปนี้เนาะสำหรับท่านไหนที่ ซื้อไปนะฮะประกอบแบบไหนยังไงนะครับก็ ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็ใส่ สารลงไปเสร็จแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย สำหรับท่านไหนที่ เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ท่านไหนที่สนใจสินค้านะฮะอย่าลืมนะครับโทรที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ นะครับทรัพย์ถาวรการเกษตรนะฮะยินดีให้บริการนะครับแล้วก็ลิงก์ด้านล่างนะฮะเป็นลิงก์สินค้านะครับท่านสามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์เลยนะหรือสามารถโทรปรึกษาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้ก่อนนะฮะขอบคุณและสวัสดีครับ